เสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกไฮโซ น้องโอ๋ นพเก้ารับบทเป็นขุนพลธเนศ นี่คือพระเอกใจพระครับเจริญรอยตามพระเอกเจเดชายเลิศพรครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานกุศล ขอให้เขาได้รู้ใกล้หรือไกลไปทุกที่ครับสำหรับพระเอกไฮโซน้องโอ๋ นพเก้า ศิษย์เอกของ นพรัตน์ไม้หอมครับ
เมต
หมด เจ๋งอย่าแกล้ง
เมตตาสักคน ให้ คนเสียงแหบ ออกมาร้องกันแบบเสียงแห้ง เสียงแห้งสะได้ แต่เต็มใจแสดง ไม่ได้ คิดแข่งแข่งขัน พี่ ปิ๊กกำหนด ยื่นบทเด็กนน คนเรื่องกำหนด ยื่นบทเด็กนน รับบท ขุนพล ทะเน สูงด้วยดีกรี มีเกรดฝีมือพร้อมเสร็จ เสกสรร ทะเนธนู อยู่คู่ผัวนาย หมอเฝ้า รับใช้ ราชัน
ไปไหนมาฮะ ธนู พอดีแวะไปทำธุระมา
จำไว้นะน้อง คนเราอย่าใฝ่สูงจนเกินสักอย่าใฝ่รักจนเกินตัว ทำสิ่งใดให้ดูเงาตัวด้วย
ลง เชิญพระเอกไฮโซครับนี่คือพระเอกนพเก้าลูกสาวพ่อแก่
เอออันนั้นดวงเก้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสำหรับ
ครับ
รางวัลน้ำใจนะฮะที่มอบให้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แม่จากเพชรบุรีนะครับขอบคุณสูงครับ ขอบคุณสำหรับขนมหม้อแกงที่นำมาฝากด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่ที่ แบ่งปันค่ายาของแม่มาเป็นค่ายาของผมนะ
โอ้โหพูดซะสะเทือนใจเลย เขาบอกว่าเงินเดือนก็ได้
แม่บอกว่า แม่บอกแม่ก็ต้องไปหาหมอแต่ว่าโอ๋ไปหาหมอบ่อยกว่าแม่ ขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ มอบรางวัลให้กับพระเอกนักบุญอีกท่านนึงครับนี่คือพระเอกไฮโซน้องโอ๋ นพเก้าครับ
ใครจะให้ให้ได้เลยนะฮะโอ้ไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับ